จากกรณีรถบัสนำนักเรียนโรงเรียนวัดเขาพญาสังฆาราม จังหวัดอุทัยธานี มาทัศนศึกษา ซึ่งประสบอุบัติเหตุเกิดเพลิงไหม้ ณ บริเวณใกล้ทางแยกต่างระดับอนุสรณ์สถาน จังหวัดปทุมธานี ส่งผลให้มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตจำนวนมาก ล่าสุดวันนี้นายจิรุต วิสารจิต อธิบดีกรมการขนส่งทางบกเปิดเผยว่ากรมการขนส่งทางบกได้เรียกผู้ประกอบการรายดังกล่าว ให้นำรถที่อยู่ในความครอบครองและเครือข่ายจำนวน 5 คัน เข้ามาตรวจสภาพรถทั้งหมด ณ สำนักงานขนส่งลพบุรี แต่ผู้ประกอบการรายดังกล่าวกลับมีพฤติกรรมบ่ายเบี่ยง และไม่ยอมนำรถเข้ารับการตรวจสอบตามคำสั่งโดยเร็ว กรมการขนส่งทางบกจึงได้ตรวจสอบพิกัด GPS พบว่ารถโดยสารทั้งหมดของผู้ประกอบการรายดังกล่าว และเครือข่ายอยู่ที่อู่ซ่อมรถเอกชนในจังหวัดนครราชสีมา จึงได้สั่งการให้สำนักงานขนส่งจังหวัดนครราชสีมาลงพื้นที่เพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริง โดยพบว่ารถโดยสารทั้ง 5 คันดังกล่าวอยู่ระหว่างการถอดถังแก๊สที่ติดตั้งเกินจากที่แจ้งจดทะเบียนไว้ออกจากรถ ซึ่งพฤติกรรมดังกล่าวเป็นการแสดงเจตนาที่จะปกปิดความผิดจากดัดแปลงรถโดยไม่ได้รับอนุญาต ซึ่งอาจส่งผลให้เกิดความไม่ปลอดภัยในการใช้งาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งการดัดแปลงระบบก๊าซ ซึ่งส่งผลให้รถโดยสารมีน้ำหนักเกินสมรรถนะ อีกทั้งมีความเสี่ยงอาจเกิดการรั่วไหลของก๊าซจากการติดตั้งระบบก๊าซที่ไม่ถูกต้อง และไม่ได้ผ่านการตรวจสอบจากวิศวกรหรือหน่วยงานที่กรมการขนส่งทางบกรับรอง ทั้งนี้กรมการขนส่งทางบกได้มีการลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน เพื่อรวบรวมส่งพนักงานสอบสวนในการดำเนินคดีต่อไป อธิบดีกรมการขนส่งทางบกยังบอกอีกว่ากรมการขนส่งทางบกจะเรียกรถโดยสารสาธารณะทั้งประจำทางและไม่ประจำทางที่ใช้เชื้อเพลิง CNG ทั้งหมดจำนวน 13,426 คัน เข้ารับการตรวจสภาพรถอย่างเข้มข้นภายใน 60 วัน ขณะที่นางอัชรานิสัยสัตย์ขนส่งจังหวัดสิงห์บุรี รักษาราชการแทนขนส่งจังหวัดลพบุรี กล่าวยืนยันว่าทางขนส่งได้มีการตรวจสภาพรถคันเกิดเหตุตามขั้นตอนอย่างถูกต้อง และมีความเข้มงวด และยืนยันว่าคันที่เกิดเหตุได้มาตรวจที่สำนักงานขนส่งจังหวัดสิงห์บุรีจริง ตรวจพบถังแก๊สจำนวน 6 ถัง ได้มีการพูดคุยกับช่างที่ตรวจสภาพ ก็ยืนยันชัดเจนว่า 6 ถัง แล้วก็มีอุปกรณ์ครบถูกต้องตามมาตรฐาน มิฉะนั้นจะไม่ปล่อยผ่าน ทั้งนี้โดยปกติการทำงานของขนส่งก็จะมีการซักซ้อมการประชุมเดือนละ1ครั้ง ตนกำชับให้ดำเนินการให้เป็นไปตามกฎระเบียบเคร่งครัด เข้มงวด โปร่งใส และเป็นธรรม หากพบว่าท่านดำเนินการไม่ถูกต้อง ก็จะมีการว่ากล่าวตักเตือนตามขั้นตอน วันนี้สังคมตั้งคำถามในประเด็นนี้ ก็อยากจะชี้แจงว่าขนส่งดำเนินการตามระเบียบอยู่แล้วทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นการตรวจสอบสภาพรถ รวมถึงการออกใบอนุญาต ขณะที่เพจดาวแปดแฉกเปิดเผยว่านอกจากบริษัทรถบัสมรณะแอบไปถอดถังแก๊ส LNG จำนวน 5 ถังที่อู่รถในโคราช ล่าสุดยังพบว่าบริษัทได้ปิดเพจของบริษัททิ้งแล้ว จึงมีการตั้งคำถามว่านอกจากแอบถอดถังแก๊สแล้ว ยังมีอะไรปิดบังอยู่หรือไม่